จ้ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินบักเม่าค่ะมื้อนี้ ก็สิพามาปรุงบักเม่าก่อนเนาะ กินใส่พริกเกลือค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ มักหวานก็ใส่หลายค่ะ ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ ปลาแดกจักหน่อยเนาะ พอได้กลิ่นหอมๆค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แนนนี่สิพามากินนี่ค่ะ บักเม่าค่ะ บักเม่าจ้าพี่น้อง อันนี้ปรุงพริกเกลือเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ปลาแดกหน่อยนึง ให้มันหอมปลาแดกค่ะ อันนี้บักเม่านี่เพิ่นมีสรรพคุณทางยาด้วยค่ะ บ่เว้าหลายนะจ้ะเนาะ มากินกันเลยค่ะ อืม เนื้อสีดำเพิ่นสิหวานๆค่ะ แต่ว่าสีเขียวกับสีแดงนี่เพิ่นสิ ส้มค่ะ ส้มแห้งพี่น้อง ซวงเลย อืม ใส่น้ำปลาแดกค่ะ อืม ข้างในมันสิมีเม็ดค่ะ บางคนเพิ่นก็หยำเลยเลย บางคนเพิ่นก็กลืนเลยค่ะ มาค่ะ อืม ส้มค่ะ ที่จริงมันจะอยู่ในแบบนั้นเสียพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเหี่ยวแล้วค่ะ มันเหี่ยวแล้วมันก็เลย ร่วงลงเบิดแล้ว เดี๋ยวนั้นสิขึ้นรูปไปให้บางนี้ค่ะ รูปพวงเพิ่น งามมีดีเลยค่ะ รูปพวงเพิ่นน่ะ แต่ว่านี่มันมันเหี่ยวแล้วค่ะ เอาไว้โดนใส่ตู้เย็นแล้วมันเหี่ยวมันก็เลยหลุดลงมาแล้ว แต่ก็สมมือเอาค่ะ ความสมนี่บ่ลดลงเลย น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกพี่น้อง สองค่ะ อืม เฮียแต่เฮียแต่พี่น้อง ทั้งหอนค่ะ ทั้งหอนทั้งสม ใส่พริกค่ะ เผ็ดเผ็ด ฟินแฮง อร่อย ซดน้ำปลาแดกค่ะ โอ้ย สมแห้งดีพี่น้อง อันนี้เป็นซอยฟอกเลือดได้ค่ะ สรรพคุณทางยาเพิ่นน่ะมีหลายเด้ ซอยฟอกเลือดแน่ เป็นยาระบายจ้ะ อืม พี่น้อง สะใจแฮง อืมสมสะใจแล้วค่ะพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย มาค่ะมา กินบักเม่านำกันจ้า เห็นบ่เนาะ อากาศร้อนๆพี่น้อง อากาศร้อนๆค่ะ ต้องแบบนี้เลย ส้มๆพี่น้องเห็นไหม ส้มๆเลยค่ะ โอ้ยฟิน ส้มคักอีหลีพี่น้อง แซ่บค่ะค่ะ ส้มแห้ง ใส่กับปลาแดกคือกันแห้งค่ะ อากาศร้อนๆต้องแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะกินหน่อยเพิ่นเป็นยาระบายค่ะกินหลายนี่ท้องเสียได้เด้อค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้แนนนี่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะมาเบิ่งว่าคลิปหน้าแนนสิพากินหยังสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ